เป็นหัวหน้า
บุรีรัมย์โอเคครับไป อ่าอันนี้เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
มา เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
บอกชื่อ สออะไรว่าไป เพื่อนรอให้แน่ นามสกุล
ด่วนทับลำค่ะ
ดวน ดวนทับลำ ดวนทับลำอายุ
เก้า
เก้าบ้านเลขที่ ร้อยเก้า เรียนไหมเรียนที่บัตรไป อ้าวอะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
ยืนรอเพื่อนก่อน
มั่นใจไหมไม่ได้เล่น
เป็นพยานได้ค่ะ
พยานไม่ได้
พยานก็ช่วยกันดีมาด้วยกัน
พยานต้องดูนู่นแหละครับ
รออยู่ตัว
ค่ะ ทำงานแล้ว ตอนนี้กำลังทำงาน